รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up.
กลับเข้าสู่ Project Alpha ครับกับรอบ Survival Beta จาก Beta ทั้ง สี่ ทีมครับ จะมีเพียงแค่ สอง ทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับ ตอนนี้เราได้ข้อสรุปของผลการตัดสินจากกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมเบต้าที่ทำผลงานได้ดีที่สุด สอง ทีมจะเป็นทีมใด ขอเชิญพี่แกงส้มประกาศทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบครับ
สำหรับเบต้าทีมแรกนะครับ ที่จะได้ผ่านเข้ารอบก็คือเบต้า เอส หนึ่ง ครับผมแฟนใหม่หน้าคุ้นครับ
ต้องถามกรรมการครับว่าทำไมถึงให้ทีมนี้
สังเกตได้เลยว่าทีมนี้พัฒนาการดีแล้วมันลงตัวกลมกล่อมที่สุดก็ไม่แปลกใจที่ทีมนี้จะได้เข้ารอบทีมแรกครับผม
ยินดีด้วยนะครับกับทีมนี้
พอเขาประกาศมาก็คือแบบโหทุกคนแบบดีใจมากที่ทุกคนทำมามันประสบความสำเร็จแล้ว และทุกคนเห็นนะฮะอยากขอบคุณทุกคนมากครับ
เหลืออีกหนึ่งทีมเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขอเชิญฟังจากพี่โตครับ
อีกหนึ่งทีมเบต้าที่จะได้เข้ารอบในวันนี้ก็คือเบต้า เอส สาม เสือสิ้นลายครับ
ย้ำกันอีกสักรอบครับทำไมถึงเป็น เอส สาม ครับ
คำว่า swag ในวันนี้ที่เราดูทุกโชว์มาในวันนี้เบต้า เอส สาม น่าจะแสดงให้เห็นความ swag ความหมายของคำว่า swag ได้ดีที่สุดครับยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับกับเบต้าทีม เอส สาม ครับ
เราดีใจที่เราได้เข้ารอบแล้วเราตั้งใจทำสิ่งนี้เราผลตอบรับกลับมามันดีภูมิใจในตัวเองแล้วภูมิใจในทุกคนขอบคุณตัวเองกับเพื่อนที่ทำงานหนักมากๆ
และนี่คือเบต้าทั้งสองทีมที่ไม่ได้ถูกเลือกครับนั่นหมายความว่าเส้นทางในรายการของพวกเขาทั้งแปดคนจะถูกตัดสินด้วยการโหวตของผู้ชมทั้งประเทศครับซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีเบต้าที่ต้องออกจากการแข่งขันถึงสี่คนด้วยกันนั่นหมายความว่าจะมีเพียงสี่คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อและเบต้าคนแรกที่ได้ไปต่อในรายการคือ เอ ศูนย์ ห้า แชมป์ครับ
ก็อยากจะขอบคุณแบบทุกๆคนที่โหวตให้แชมป์นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนเอ็นดูแชมป์นะครับ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
และคนที่สอง ก็คือ เอ สอง หนึ่ง ออตโต้ครับ
ก็พอได้โต้ใช่ไหมโต้ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบเออเราเคยคุยกับพี่แชมป์ไว้ว่าอยากเข้าไปด้วยกันต่อซึ่งมันก็เป็นจริงโต้ก็ดีใจมากๆครับ
เหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้น ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และสี่คน ที่จะต้องออกจากรายการนะครับ อีกหนึ่งคนที่ได้ผ่านเข้ารอบคือ เอ สอง สอง พีมพีมครับ
มันพูดไม่ถูก เพราะว่าเราเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน เราเคยอยู่ในจุดนี้มาแล้วในรอบที่แล้ว
และคนสุดท้าย ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในสัปดาห์นี้ ก็คือ เอ สอง หก ตุ้ยครับ
ก็รู้สึกดีครับ แต่มันก็รู้สึกใจหายมากแล้วก็แบบมีผมที่แบบว่าได้โอกาสกลับเข้ามาในรายการต่อคนเดียวอะไรเงี้ย
นั่นหมายความว่าน้องๆเบต้าทั้งสี่คน ไม่ได้ไปต่อนะอ่ะถามความรู้สึกกันหน่อยครับ
ครับก็เอ่อจริงๆก็อยากจะขอขอบคุณทางรายการก่อนนะครับที่ที่มอบโอกาสให้คอปได้มาทำความฝันแล้วก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ อยู่ด้วยกันมาเรา อยู่ด้วยกันมานานมากแล้วก็สู้กันหนักมาก ก็ มันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าของผมมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคอปครับ
สำหรับผมก็เป็นเส้นทางเล็กๆน้อยๆของตัวผมเองด้วยครับที่ผมได้มาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ สู้กันมาด้วยกันตลอด ขอบคุณมากครับ
มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากที่คนคนหนึ่งแบบเด็กคนนี้แบบได้มาอยู่จุดนี้ได้มาถึงตรงนี้แล้วฮะ ไม่อยากให้เพื่อนต้องเสียใจครับเพราะว่า มันคือเวลาที่มีค่าของพวกเราอ่ะไม่อยากให้มันจำเป็นแบบความทรงจำที่แย่ผมเชื่อว่าชีวิตต่อจากนี้ผมจะมีคุณภาพมากขึ้นเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนในรายการนี้ฮะ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากรายการนี้เยอะมากๆครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในชีวิตผมนะครับ แล้วก็ ผมมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ในรายการนี้ เฮ้ยไม่ต้องร้องไห้ดิเว้ย สู้ต่อนะ อย่าทำให้เสียอย่าทำให้ผิดหวังนะเว้ย
สุดยอดแห่งสปิริตเลยเยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับเบต้าทั้งสี่คนด้วยครับ ขอบคุณครับ สู้ๆนะน้องๆเชิญครับ
ผมก็รู้สึกเฟลนิดหน่อยที่แบบว่าพร้อมไม่ได้มา ก็ขอให้พร้อม พี่คอปครับก่อนแล้วก็อาชิอยากให้ keep fighting อย่าหยุดพัฒนา เราไว้มาเจอกันฮะ
หนึ่งในสองทีมนี้จะมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ก้าวขึ้นมาเป็นโชว์ที่ดีที่สุดประจำสัปดาห์ช่วงหน้ารู้แน่นอน